เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้ เข้ามาพบปะนะครับได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน และที่สำคัญนั้นก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็จะนำนำเอานะครับได้นำเอาเกี่ยวกับ มีดเทพศาสตรานะครับหรือว่าเครื่องรางนะ ต่างๆของครูบาอาจารย์นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะ ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันนะครับที่ได้นำเอาเข็มขัดนะครับของครูบาอาจารย์ได้ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เส้นบนนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งนี้เป็น เข็มขัดนะครับของ หลวงพ่อกันนะ นะครับนะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับส่วนเส้นที่สองนั้นเป็น เข็มขัดของหลวง พ่อเดิมนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ ของเรานะครับนะก็ ท่านได้สร้างนะครับนะแล้วก็เป็น มีรอยจานทั้งหมดเลยนะครับเส้นที่สามเป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองศรีนวลนะ มาวางให้ท่านได้รับชมด้วยนะครับนะส่วนเส้นที่สี่นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะตรงหัวเข็มขัดทำจากกระดองเต่านะ มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ ส่วนอีกนะครับนะเป็น มีดนะครับนะเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้เป็นมีดขนาดจิ๋วเป็นสลิกาจิ๋วนะ ไซส์อ้วนนิดหนึ่งนะครับนะ มีความยาวรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ตีสักสามนิ้วนะครับนะสองนิ้วกว่าๆนะ อ่านะครับนะ อ่าแล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้เป็นมีดขุดว่านขนาดเล็กขนาดจิ๋วเช่นเดียวกันนะจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะ เอาละครับก่อนอื่นนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่า พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นนะก็เป็นที่ทราบกันนะครับในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขาจรขาจายนะครับไปทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ ซึ่งวันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดขุดว่านจิ๋วนะ ก็เป็นมีดที่หา พบเจอกันได้ยากนะครับแต่ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับให้ท่านได้ศึกษาว่ากันง่ายนะครับเผื่อท่านต้องการที่จะ ไปเช่าหาบูชานะครับหน้าที่ไหนอย่างไรก็จะได้มีรูปแบบที่ชัดเจนว่ากันง่ายนะเอาละครับวันนี้ก็ เกินไปแป๊บเดียวก็ป่าเข้าไป สี่เกือบห้านาทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับนะ หลักๆนะครับในการที่เข้ามาทำคลิปนี่ก็วัตถุประสงค์จริงๆก็ต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะ ของครูบาอาจารย์มาทำการเผยแพร่นะครับนะมาให้ทุกๆท่านได้เข้ามาดูให้เข้ามาศึกษานะ ให้ดูก่อนนะครับให้ดูก่อนเมื่อดูแล้วหากติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ หรือดูแล้วนะครับชอบใจนะครับนะก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าหรือว่าหากท่านดูแล้วนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะเมื่อท่านดูแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับฟังดู ผิวเผินนะครับก็ดูเหมือนว่าจะดีแหละนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้น มันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ อ่าก็คือประมาณนี้นะครับนะ ถ้าไปตอบคำอื่นนะก็จะไปเป็นปัญหาหรือจะไปเป็นประเด็นนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้อ่าตอบให้นะครับนะเอาล่ะครับวันนี้นะครับนะก็ อ่ามาดูมีดเล่มนี้กันนะ อ่านี่นะครับมาดูมีดเล่มนี้กันนะ อ่านะครับเป็นมีดขนาดเล็กนะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วนะเป็นมีดขุดว่านด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็เป็นด้ามจำปีนะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดที่ หาพบได้ยากนะครับนะมีดเล่มนี้ทั้งเล่มเลยนะครับจะเป็นไม้คูนนะทั้งด้ามและฝักนะ อาจจะเป็นไม้คูนนี่นะครับก็ นำมาให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้รับชมนี่นะ อ่านะครับเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะ อ่าเป็นไม้คูนพูดถึงไม้คูนก็นะครับเป็นไม้ที่ มีทนสิทธิ์นะครับนะเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ อ่านะครับนี่ก็นะลองมา ชมกันนะครับนะไม้คูนนี่ใช้ได้ตั้งแต่ต้นยันปลายนั่นแหละนะครับนะยันยอดนะ ตั้งแต่รากเขาเรียกว่ายันยอดเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวก็ลองมาพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตซูมนะครับซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับนะทุกครั้งเลยนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนี่ผมจะ เน้นซูมนะครับจะเน้นซูมนะ ให้ท่านอ่านในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะ อ่านี่นะครับนะซูมให้ท่านได้เห็นนะนี่นะครับนะจุดสำคัญสำคัญนะ มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะรักษาความเดิมๆเอาไว้ให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับนะ อ่าตรงกันจะมีเขาเรียกว่ารอยหลุดล่อนออกมานะครับนะมองเห็นตะกรุดข้างในนี่นะนะครับนี่ก็นะ อ่านะครับก็มาชมกันนะครับที่สำคัญนั้น เป็นลายเอกลักษณ์นะครับนะเป็นเอกลักษณ์นะของมีดขุดว่านเลยทีเดียวนะเป็นมีดที่หาพบหาเจอได้ยากนะครับที่สำคัญนั้นเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่าก็ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะมีดแบบนี้นะ อ่าเป็นมีดนะครับนะจริงๆเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใช้กันนะ อ่าคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยได้ อาจเจอเจอไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับนะจะไม่พบเห็นบ่อยๆนะว่ากันง่ายนะครับนานๆนะครับจะได้เจอนะครับมีดแบบนี้นะ อ่านะครับนะเมื่อสักครู่นี้นะครับเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนับไปแล้วนะ อ่าทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนี่นะครับนะเป็น อ่าเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลต่างๆนะ อ่านี่นะครับนะก็ดูกันแล้วก็อยากให้ดูทั้งหมดนั่นแหละนะ อ่านะครับนะมีทุกเล่มนะครับผมเองก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อ่าก็อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้บอกเองนะครับนะ อ่าก็คือไม่ต้องไปเชื่อคนพูดนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะแต่พูดแล้วของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ อ่าเพราะนั้นคนจะบอกว่าดีนะครับนะผมอยากให้ท่านเป็นอ่า เป็นผู้พูดเป็นผู้บอกดีกว่านะ อ่าลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับด้วยจริตด้วยอ่าเซนส์ของท่านนะ อ่าเมื่อดูแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าใช่หรือว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะ อ่าต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ อ่าลองเข้ามาดูนะครับมาพิจารณาดูก่อนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่าใบของมีดก็ดีนะครับหรือจะเป็นส่วนของฝักก็ดีนะครับนะนี่อย่างที่ได้ ให้ชมไปเบื้องต้นนะ อ่านะครับมาพิจารณาดูในเรื่องของ อ่า ความเก่านะครับนะ การดูมีดก็จะมีด้วยกันสามหลักใหญ่ๆนะครับนะอันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งนั้นเขาเรียกว่ามาดูในเรื่องของความเก่านะส่วนที่สองนั้นไปดูใน ส่วนของความเป็นธรรมชาติและส่วนที่สามนั้น ก็จะไปดูในเรื่องของความเป็นจริงนะ ถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าให้จริงนะครับนะถ้าจะธรรมชาติก็ธรรมชาติให้จริงๆนะ อ่านะครับนะอ่าเห็นความเป็นจริงนะครับนะ อ่าก็คนพูดก็ผมว่าพูดยังไงพูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ถ้าของไม่ใช่อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะ อ่าเพราะนั้นก็ดูจาก ตัวของมีดเองนะครับนะมีดจะเป็น อาจารย์ใหญ่นะอ่าเป็นครูบาอาจารย์ที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับนะ อ่าก็ถ้าดูแล้วนะครับดูแล้วนะหากท่านเห็นว่าใช่นะครับหรือว่า อ่าเห็นว่าโอเคแล้วล่ะนะครับนะ อ่าก็จะ อยู่ที่ท่านแหละนะครับอยู่ที่ท่านนะครับหากท่านชอบนะครับอยากจะมีไว้ในครอบครองก็ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ ทุกคำถามนะครับนะก็จะมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะสำหรับมีดที่อยู่ในหน้าจอนะ อ่านะครับนะก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะ อ่านะครับมาพิจารณานะครับเข้ามาพิจารณาในเรื่องของความเป็นไปได้นะความเป็นไปได้ผมว่าหลักการดูนะครับก็อย่างที่บอกสามอย่างใหญ่ๆนะ อ่าก็ผมเคยยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าวันนี้เราจะ ถ้าเราไปเห็นเด็กๆนะครับนะอ่าอายุ อ่า สิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีนะอ่ามองอย่างไรตรงไหนเราก็พอจะทราบแหละว่า อายุเขานะครับนะ ดูจากผิวพรรณนะครับดูจากผิวพรรณนะ หรือว่า รูปร่างต่างๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะรู้ว่าคนคนนั้นมีอายุประมาณเท่าไหร่นะ ถึงจะทายไปผิดก็ไม่กี่ปีนะ ทีนี้เรามาดู คนนะครับนะคนตั้งแต่อายุห้าสิบถึงหกสิบขึ้นไปนี่ก็ ผมว่าใครๆก็ดูพอจะรู้นะพอจะรู้นะครับนะ ว่าคนนั้นนะครับนะเห็นผิวพรรณเห็น รูปร่างอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับก็พอจะทราบว่าคนคนนั้นมีอายุเท่าไหร่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะหลักการดูมีดนะครับก็จะคล้ายๆกันนะ อ่านะครับนะก็ความเก่าหรือว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ ต่อให้ผมบอกว่าเก่าต่อให้ผมบอกว่าใช่นะครับนะบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ใช่ประมาณนี้นะ อ่าก็อยากจะเรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ อ่านี่คือการดูนะครับนะ อ่าผมก็ให้ท่านดูนะครับนะจริงๆเลยนะครับนะแต่ว่าเมื่อดูแล้วนะครับนะก็ มีจุดสงสัยตรงไหนนั่นแหละครับนะผมชอบผมชอบนะครับนะ อยากให้โทรเข้าไปพูดคุยกันนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ในทุกคำถามผมมีคำตอบให้กับทุกท่านแน่นอนนะ อ่านะครับอ่าอะไรที่เป็นของผมนะครับนะเป็นสมบัติของผมเนี่ยผมก็ยินดีที่จะตอบให้กับทุกท่านนะครับที่บอกว่าไม่ตอบนั้นก็คือเป็น อ่าถ้าเป็นสมบัติของท่านอื่นนะครับนะ อ่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของผมนะครับผมเองก็ไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะ อ่าไม่อยากไปละเมิดนะครับนะ อ่าไป บอกอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็เพราะว่า ต่อให้เป็นมีดของท่านเองนะครับก็มีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะครับนะอ่าเมื่อตอบไปแล้วก็ผมว่า ผลดีไม่มีนะผลดีไม่มีนะครับนะมีแต่ผลเสียทั้งนั้นแหละนะ อ่าก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะทีนี้มาดูในส่วนของกันนะครับก่อนจบนะ อ่ากันนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะก็ดีนะ อ่าผงต่างๆนะครับก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับตรงแกนกลางของอ่ากันมีดนะ อ่าเมื่อบรรจุเข้าไปปั๊บก็จะปิดนะครับนะด้วยข้างนะครับแต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับก็จะด้วยอายุนะครับหรือการเวลานะ อ่าผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับก็จะหลุดร่อนออกมาบ้างนะครับนะก็เป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับอะไรที่เรา ผ่านการเวลาหรือใช้มายาวนานนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่าก็เป็นนั้นว่านะครับก็ตรงกันสำคัญนะ อ่าแล้วก็นะครับมาดูในส่วนของด้ามนะครับด้ามเป็นด้ามจำปีนะครับเป็นด้ามจำปีนะเป็นด้ามทั้งฝักด้ามและฝักเป็นไม้คูนนะ อ่าก็เรียนให้ทุกท่านได้ได้ทราบไว้นะครับนะ อ่าก็ตามที่ได้เห็นนี่แหละนะครับนะก็ลองดูนะครับเข้ามาวิเคราะห์ดูนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบห้ากับสามสิบสี่วินาทีนะครับก็ เอาหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่า ดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าเห็นว่าดูดีนะครับนะ มีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับหรือว่าต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ ท่านใหม่ๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับหากท่านดูแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ